สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวหนูกะต๋อง เราจะขอนำเสนอวิธีการหมักแป้งขนมถังทองเพื่อทำขายในต่อวัน วันนี้เราจะทำการผสมแป้งหมักทำขายปริมาณทั้งหมด สามกิโลกรัม โดยเราจะใช้สัดส่วน หนึ่งจุดห้า ต่อ หนึ่ง มาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้คือแป้งหัวเชื้อ หนึ่งจุดห้า ส่วน แป้งผสมแป้งดิบ หนึ่ง ส่วน น้ำดื่ม หนึ่ง ส่วน เรามาดูวิธีผสมกันเลยครับ เริ่มจากการนำแป้งผสมนะครับ เป็นแป้งข้าวเจ้าล้วนนะครับ หรือบางสูตรก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ผสมนะครับ หรือแป้งสาลี หรือบางสูตรก็อาจจะเติมส่วนผสมเพิ่มเติมนะครับ แต่สำหรับครัวหนูกะต๋องเรานั้น เราจะใช้แป้งสูตรเดียวในการทำขนมถังทองแบบแป้งหมักในครั้งนี้นะครับ หลังจากนั้นเราใส่น้ำเข้าไป ใส่เข้าไปส่วนหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการเหลวจนเกินไปนะครับ เราค่อยๆนะครับ นวดแป้งไปเรื่อยๆนะครับ ในบางสูตรนะครับ ก็อาจจะใช้เครื่องตีนะครับ ที่ติดกับสว่านนะครับ มาปั่นนะครับ ก็มี แต่สำหรับเรานั้นเราขายเพียงอาทิตย์ละครั้งนะครับ แล้วก็ทำแป้งส่งให้กับลูกค้านะครับ อาทิตย์ละสองครั้งนะครับ เราก็จะใช้มือในการผสมครับ หากมือเราว่างสองมือนะครับ สามารถใช้สองมือผสมได้นะครับ แต่วันนี้มือเราว่างมือเดียวนะครับ มือหนึ่งต้องจับถังไว้ ก็เลยใช้มือเดียวนะครับ นี้แป้งเรายังหนืดอยู่นะครับ เติมน้ำเข้าไปอีกครับ เราควรจะคนให้แป้งนั้นเข้ากันให้หมดนะครับ เพื่อให้การเจริญเติบโตของแป้งหมักนั้น มีคุณภาพนะครับหากเราทำทุกวันนะครับ เราอาจจะต้องใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ ก็คือเครื่องปั่นที่มีขายกันอยู่ทั่วไปนะครับ สามารถนำมาใช้ได้นะครับ ก็จะช่วยทุ่นแรงนะครับแต่หากเรานั้นอยากออกกำลังกาย ในการทำ หมักแป้งนะครับก็ สามารถหมักด้วยมือได้นะครับ ใช้แรงพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นสัดส่วนที่เราทำขาย นะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ เห็นไหมครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็พักไว้นะครับ พักแป้งทิ้งไว้ เมื่อเวลาเราหยอดนะครับหากแป้งเราหนืดเกินไปเราสามารถที่จะ เติมน้ำเพิ่มได้นะครับ แต่ตอนนี้เราหมักไว้เท่านี้ก่อนครับ เมื่อผสมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะปิดฝา นะครับแล้วก็ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องปกติครับ เวลาในการหมักนะครับเราจะใช้เวลา ห้าถึงแปด ชั่วโมงนะครับโดยประมาณนะครับหากถ้าเป็นช่วงอากาศเย็นก็ ต้องเพิ่มเวลาเข้าไปนะครับ ถ้าเป็นอุณหภูมิปกติทั่วไปนะครับก็ ห้าถึงแปด ชั่วโมงครับน้ำที่เราเติมลงไปนะครับประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะมาดูกันว่าแป้งหมักที่เราหมักไว้นั้น จะ ขึ้นฟูระดับไหนแล้วก็เราจะมาทำการหยอดเพื่อทดสอบการขายดูนะครับว่า ในการขายเวลาหยอดขายนั้นเราจะต้องมีวิธีการหยอดอย่างไรเพื่อให้ขายให้ทันกับลูกค้าที่มารอซื้อ ขนมของเรานะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ